สวัสดีค่ะนี่นะคะหลังจากเรานะคะออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะเดือนก็จะทานนะคะโซย่าเวย์โปรตีนนะคะของกิฟฟารีนนะคะเพราะว่าโซย่าเวย์ของเรานะคะสกัดจากถั่วเหลืองแล้วก็นมนะคะช่วย เสริมสร้างนะคะส่วนที่สึกหรอนะคะแล้วก็ซ่อมแซมนะคะช่วยให้เรานะคะไม่หิวโหยนะคะนี่เลยเดือนก็จัดนะคะสองซองไปเลยนะคะ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาชงกันเลยจ้า เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเดือนจะชงก่อนนะจ๊ะ